9แล้วรูดเลย
สามหาง
สามหาง
จะคุ้มไหม
มันจะคุ้มหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้ อาจจะซื้อ990 991 994 997อะไรแบบนี้เอาแบบ9 2ตัว ถ้ากรณีถ้า9ไม่มา2ตัวนะก็จะเป็น 9บน9 ล่าง
ถ่ายแนวตั้งด้วย
มันมีแค่นี้หวยอ่ะ นะ ถ้าข้างบนสมมติว่า ถ้าข้างบนเป็น99สมมติว่า994แบบนี้ ข้างล่างก็อาจจะเปลี่ยนตัวไปนิดหน่อยอาจจะไม่ออก9ล่าง แต่ถ้าเกิดเขามาทั้งบนทั้งล่างอ่ะ ผมว่า9บน9ล่างมีเปอร์เซ็นต์ละ ผ่านดง9ยากงวดนี้ผ่านยากมาก
ว่าหนีเป็นเนาะ
เพราะอาจารย์ก็ไปทางเดียวกันเลยทำให้ประตูปิด สะดุด ถอดใจหรือเปล่าวันนี้ไม่เล่นหรือเปล่า
เราก็ได้ออกพูดไปแล้วอ่ะเนาะคำพูดมัน
9 ทุกครั้งที่จะ9มาเล่นยากเพราะว่า1เจ้ามือก็ปิด ดูแต่ลอตเตอรี่ที่มันเหลือ09อะไรแบบนี้ เขาเล่นเลขไม่ดังไปเขาดังเขาปิดตัวนี้แล้วไปซื้อเสี่ยวเขาแต้มหนึ่งแบบนี้ ว่าจะปิด97แล้วก็ซื้อ96เลขตัวเก่าแบบนี้
อ๋อ
เอาไปอย่างนี้ ฝันว่ากำไรทองให้คนอื่นใส่0990ใช่ ตัวนี้ใช่เลยกำไรทอง เพราะนั้นกำไรทองผมฝันมันออก090หรือ0990 990มั้ง759พอดูปฏิทินนี่แล้ว
ต้องถ่าย
วันที่31
วันที่1ไม่ใช่เหรอ
ต้องเอาตัวนี้
โอ้เดือนใหม่ตัวลุง
เดินมาไทยแกะแล้ว
โอ้ย 06
โอ้นั่นไง 00
เลขรถแอดกัดด้วยกันรถผมเลยเลขรถผม
0673
ลุงบอกว่าอะไรนะศูนย์อะไรนะลุง
เต็มๆเลย เลขรถผม นะ
ครบทุกตัวเลย
ไม่ว่าเลขรถผมครับเป็นเลขรถผม3760 0673
3670
เลขปฏิทิน
3673อ๋อ 367
ร้านเพชรจริงเต็กลงนะครับ อยู่ นะครับ
3673 เลขปฏิทินเนาะ
เลขปฏิทินเนอะเนี่ย ของแม่น้อย
สวัสดีค่ะคุณปิยมาศ
ยังไงก็เก้าหนีดงเก้าถามว่าดงจะหนีดงกล้วยได้ไหม
วันนี้ รับชมได้ทั้งสองช่องทางนะครับ
นะ กำไรนี่คือ90แล้วก็
กลับหัวไหมลุง
เป็น6เหรอ
<laughs>
ถ้า6เขากระดืออาจจะเป็นไปได้ เลขที่เขาจะ หลบ เจ้าหลบ อะไรนะเจ้าหลบแล้วก็ คือหนีไม่ถูกก็มีตัวเดียวอ่ะคือ99หนีการจ่ายเงินเยอะพูดง่าย
โอเค
มีตัวเดียวที่ ว่าคนจะไม่ค่อยซื้ออะไรแบบนี้
บักนาวลืมหมดบักนาวไว้ในรถ
79นี่
เอากลุ่มไหมนี่กลุ่มชาวบ้านนะ
309 990น่าจะได้อยู่นะ ฝันเมื่อคืนฝันว่ามีผู้ชายมาสวมแหวน แปลให้หน่อยสวมแหวนก็นามสอก่อนเลย02 03 04ผู้ชายนาม7อยู่70ต้องมีติดศูนย์นะแหวนนะ ถ้าเป็นผมเป็นเขมรแบบนี้ก็70นะผมจำได้อยู่ ฝันว่าคลอดลูกมีโชคเกี่ยวกับเลขศูนย์นะครับแปลไปตามนั้นเนอะ งูคลอดลูก5ตัว905คือแปลได้ยังไงน้อยงงนะ งูคลอดลูก5ตัว5ตัว905งู คลอดทารกก็รู้สึกว่าเลขศูนย์นะ ได้ไหม960 609น่าจะได้อยู่นะน่าจะได้เพราะว่าผมว่าถ้ามี9ติดตัวหนึ่งผมชอบเลย379ได้เปล่าตัวนี้ได้279 379 479 579ได้
จอมีทั้งหมด 5 เบอร์
อืม
นะครับ ฝันว่าตาผมส่วนมากมันจะเกี่ยวกับเลขหนึ่ง
ดูมันลง 60
แต่หนึ่งอะไรเราไม่รู้
จาก 30ลงมาเลย
งูตายเยอะ90 990เด้อซื้อเผื่อผมได้ผมไม่เล่นสักบาททั้งวันนี้ พอซื้อไม่ได้ลอตเตอรี่ยังไม่ได้
แต่10 นาทีก็พอแล้ว
เออรู้เลย
จับเลย เดี๋ยวคอยเอาตอนเหลือๆ
ดูอาจารย์แม่ก่อน
419ผมไม่รู้จะเขียนอะไรพยายามคิดไปเราก็ไม่ดูรู้ว่าเลขดังเลขอะไรก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้มั้งพอได้มั้งกลายเป็นเลขอั้นดิ
ได้
คิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้งั้นก็น่าจะเขียน99หรือเปล่าแบบนี้ แต่ชอบ99อยู่นะครับ
เอียงไหม
ทั้งเอียงทั้งตรงไม่ต้องเอียงแล้วมั้งเขียนไปแล้วนี่ ไม่ต้องเอียงแล้ว เลขนี้เขาปิดอ่ะ ทำไมเป็นอย่างนั้นไม่รู้0 0เล่น0ได้นะถ้า0มาถ้ากระดึง0บนก็มีตัวเดียวคือ9009แค่ตัวเดียวเลย ถ้าก็ดึง0ขึ้นบนปั๊บจะต้องเป็น9009แต่ว่า หวยอ่ะผมนั่งคิดไปแล้วล่ะ อันนี้ของหลานเนาะเป็นเลขดังไปแล้วเนาะ
ชุดเต็มเลย
น้องไอรินเขา78 79 789ก็จะพูดย้ำอยู่ ถ้าเราคุยเฉพาะผู้ใหญ่นั่งคุยกันเนี่ยคุยเรื่องเล่นเลข8เลข9เนี่ยเขาจะ พูดตามหลังแล้วมาเริ่มมาแล้วแบบนี้ ก็ ตาให้ไม่ถูกหลานอาจจะให้ถูกอาจจะออก789ก็ได้เนาะ
7 8 9
อันคือไม่รู้อันนี้คือให้รูด9นี่ผมเน้นว่า ตัวนี้มันดังเกินไปหรือเปล่า นี่ตัวนี้ไม่ดัง แต่ว่าถามว่าตัวที่เขาคิดว่าเขาจะจำหน่ายพูดง่ายจำหน่าย ปิดการจ่ายเยอะก็น่าจะเป็นตัวนี้ ว่าเขาเดาว่าปิดพวกนี้แล้วตัวนี้จะไม่ถ้าออกตัวนี้เขาจะคุ้มแบบนี้เจ้าเขาว่าอย่างนี้นะ เรามองดู
แสดงว่าเลี่ยงไม่ได้ยังไงก็ต้องมา
แต่ว่า99นี่ต้องซื้อนะแต่ว่าจะซื้อลักษณะไหนไม่รู้
ครับ
ต้อง99 991 994 99อะไรก็ว่าไป นะต้องมี9
แสดงว่าออกกำลังกายได้
2ตัวนะ990อะไรก็แล้วแต่ชอบนะ ผมว่าน่าจะมี9 2ตัวนะ
ใช่ มี92 ตัวค่ะคุณลุง
ประกอบถ้าออก 99ก็จบไป
อืม
ถือว่าง่ายสุดก็คือ ลดการจ่าย ลดการจ่ายถ้าออก99ลดการจ่าย และคนอาจจะคิดว่าเบิ้ลจะไม่ออกก็จะไปเบิ้ลหน้าก็ได้
N 3หรือ3 N
990ยัน99ตรง9ไปเลยแบบนี้
N 3หรือ3 N
669ตามบันไดฮะดูตามบันไดก็ได้ เพราะบางครั้ง ช่วงนี้ปีนี้
ใช่ค่ะ ใช่ๆ
ตลอดมา 2ปียอมรับว่าไม่ค่อยถูกนะยอมรับนะ
ขอให้โชคจบเจอจ้ะ
ไม่ค่อยถูก เลยพยายามทำใจว่าเราจะทำใจไงให้นิ่งอะ
10 นาทีครับ
อืม
รู้ว่าก้าวมาเราเขียนก็เขียนไม่ถูกเอา เป็นเรื่องจริงอันนี้คือเรื่องจริง นะเป็นเรื่องจริง นะครับ ถ้า9 2ตัวใส่เลย990ถึงอ๋อ99 990 099เอาใส่ไปเลย9 2ตัว9ต้องเยอะอยู่แล้วล่ะ ถามว่าหวยเขาจะผ่านดง9ได้ไหมงวดนี้ ให้ดูเอา เขาจะผ่านดง9ได้ไหมนี่9เยอะๆนี่ ว่ารูปปกงวดนี้เป็นรูปกล้วยนะครับรูปกล้วยแล้วก็กล้วยเยอะด้วยแล้วจะ หวยจะมี9 2ตัวอยู่แล้วล่ะแต่ว่าจะตกท้ายด้วยอะไรผมไม่รู้ นะครับหนีออกหนีไม่ออกก็ดูรูปจริงๆกล้วยเยอะ นี่ อันนี้ก็กล้วยอันนี้ก็กล้วยอันนี้ก็กล้วยอบน้ำผึ้งอันนี้กล้วยฉาบ เห็นไหม กระเป๋าก็98เห็นไหมนี่มีคน3คน93ก็ถือว่าดังอยู่ ยังไงก็ผ่านดงกล้วยไม่ได้งวดนี้ นะ ซื้ออะไรก็ได้ให้ติด9อ่ะยังไงก็ถูก ฝันคนถูกแทงเลือดเต็มเลยเป็นต้นอายุพศเก่าไม่งั้นก็ถ้าถูกแทงส่วนมากมันเกี่ยวกับเลขกับศูนย์ศูนย์กับหนึ่ง
เหลือเท่านี้นะครับ หมดแล้ว
วันนี้ลุงฟัน9ใช่ไหมไม่รู้ครับผมไปตามกล้วยอ่ะกล้วยเยอะขนาดนี้ยังไงก็ต้องมา ลูกปกกล้วยมาเยอะมากเลยอ่ะ แต่อาจถ้าผมเดานิสัยเขาไม่ผิดนะ หวยจะออก9ทั้งบน9ทั้งล่างด้วย9บน9ล่างเลย บอกให้แบบนี้เลย คือติด9บน9ล่างเลย
เฮ้ยเรานี่ไม่ได้ค่อยอยากซื้ออะไรเลยนะมาถึงหยิบตู้ปึ๊บเลย โอ้โห
95หลักร้อยอะไรดีลุง ถ้า95มันจะเป็นตัวที่เขาใช้ประจำ795 395ตัวนี้795 395หรือ995นี่ไม่เคยเห็นออกนะแต่ว่าน่าคิดอยู่
ตังค์อ่ะ
เป็นเลขหลบอ่ะ
นะ ไม่มีแล้วหยิบหวยก็ไม่มี
รู้สึกว่าจะโอเคมั้งประมาณนี้ผมไม่กล้าฟันธงตัวไหนหรอก099ได้
โอนได้ครับโอนได้
ข้างล่าง 39 ก็ได้49ก็ได้อยู่ประมาณนี้39ก็รู้สึกว่า
รางวัลที่หนึ่งเยอะ
จะดังอยู่นะ จะดังบางที่นะ
อืมตัวเล็กหยิบ
ส่วนมากมันจะ
หนูน้อยนำโชคนะหนูน้อยนำโชคมันหยิบหน่อยสิ
ดวงคนนะถ้ามัน ไม่ดีมันจะไม่ถูกง่ายๆหรอกนะ จะไปถูกเลขเหลือเลขที่คนไม่ชอบอ่ะเบื้องต้นผมเดา99ไว้ก่อนนะ99ไว้ก่อนล่ะเพราะว่ามันจะผ่านดง9ไม่ได้ ถ้าเขารับมุกทะแยงถ้าดูตามหลักการเนาะ
ไม่ ไม่ได้ครับ
เมื่อกี้ถ้าเขาย้อนมา ถ้าเขาย้อนออก59เสร็จมาออก00ปั๊บ ถ้าเขาจะไป94ได้เขาจะไป34ได้ตามอาจารย์แม่เลยไหมถ้าย้อนมาที่9น่าจะเป็น99ได้แบบนี้99ระวังแต่ตัวนี้99ล่างตัวเดียวอ่ะ เดี๋ยวดูอีกตำแหน่งอีกตัวหนึ่ง
อืม 89
ถ้าจะไป94 ก็ได้แบบนี้เลขล่างนั่นนี่99ก็ได้
อืม 89
อยู่ประมาณนี้ อ๋อเมื่อที่แล้วลุงฟันศูนย์ล่างโอเคจ้ะ
ก็ฟังลุงพูดแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะ
มาได้อุ้ม ฟันตอนใกล้ตอน
ยังไงก็อย่าลืม 9บน9ล่าง
เกี่ยวกับ
แอดฝันว่า ข้าวในทุ่งนาตายหมดนะคะ ฝากไว้ 90 หรือว่า
99รูดหลักร้อยได้
ตอง 9เนาะบางทีอาจจะมา3ตัวเลยก็ได้ หรือ
ตัวนี้น่าจะได้
900 นะคะ
จะบอกว่า
หรือว่า 0 จะมาอีก
9
ฝากพิจารณาด้วยนะคะ ยังไงก็แอดจะทำโรงทานนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ
5 7 6 8มาบน
เพราะว่าวันที่10มีโรงทานที่บ้าน
เกียร์ 9 เลย
ใครที่อยากร่วมบุญกับแอดก็
เกียร์9บน 9ล่าง
คนละเล็กคนละน้อยนะคะ
ตัว
ส่วนตัวนะคะ
อย่างนี้เลย
วันนี้ก็ขอให้ท่านเฮงๆปังๆรวยๆ
ยืนยันด้วยปกนะไม่
ทุกๆคนนะคะ
9บน9ล่าง
สวัสดีค่ะ
725มีโอกาส ไหมผมตอบไม่ได้เลขชั่วโมงนี้ มันไม่ค่อยแม่นเลยไม่อยากคุยเยอะ